สวัสดีครับ พบกับ BG Trip นะครับผมและนี่คือเที่ยวตามสไตล์ by belgium วันนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติป้อมปี่ เมื่อคืนนี้เรามานอนกันก่อนหนึ่งคืน ก่อนที่เราจะขึ้นสันหนอกวัววันนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงไปครับ ตอนเช้า จะมี ร้านอาหารอยู่นะครับ ของสวัสดิการร้านสวัสดิการของทางอุทยาน จะมี
ก็อยู่ในแพ็กเกจ
มื้อเที่ยงในชุดละ50 บาท แล้วก็ข้าวเป็น ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ให้ตักเอาแล้วก็ไปคิดตังค์ที่เคาน์เตอร์
3 ฟอง 20
นี่อาหารของเบลเป็นตัวนี้ ข้าวผัดแล้วก็กะหล่ำทอดน้ำปลา น้ำมันหอย
ส่งมาที่ โอ้ย่า
<laughs> กาแฟหวานใช่ไหม
นี่เป็นกาแฟเดี๋ยว ไปกาวเอาไอ้นั่นไปละ
อ๋อคนละขวด
ข้อมูลมาที่ว่าลูกหาบจะมี
อันนี้กิโล
8เลย
คือน้ำธรรมชาติอะค่ะเอามาไว้ปรุงอาหารล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
8 โล เอาเป็นน้ำธรรมชาติ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้ามีเครื่องกรองก็คือกรองนิดนึง หรือไม่ก็ถ้าไม่มีเครื่องกรองก็คือต้ม
เขาจะเอามาให้ตอนไหนคะ
คือถ้าเราเหมาไปเลย แล้วก็เขาก็จะเอามาให้2 แกลลอน
2
ถ้าไม่พอก็บอกเขา
เนี่ยเป็นบรรยากาศรอบๆ จุดลงทะเบียน ก็ลงทะเบียนประมาณ8 โมง เนี่ยทีมของเรา ไหนโชว์หน่อยไปมาแล้วกี่ที่ <laughs> นี่ผู้มากประสบการณ์
ผู้พิชิตสันหนอก
เราอยากปั๊มตามผู้พิชิตตรงนี้ใช่ปะ
แต่เขามีเกียรติบัตร
เกียรติบัตร
อ๋อมีเกียรติบัตรให้
ถ่ายก่อนเลยได้ไหมแล้วนั่งรถกลับ
ถ่ายก่อนเลย
จะ30 บาทอะค่ะ
รักษาทุกโรคอ๋อไม่ใช่
แจ้งเลยนะ
ถ่ายดีๆถ่ายดีๆจะได้ไป retouch ได้
หน้าที่62
อ๋อแต่เขามีชื่อนะ
ใช่ เดี๋ยวเราไป retouch ไง
จะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
แต่นี่พิมพ์ชื่อพวกผมไว้หมดแล้ว
ขโมยขโมย
ถ้าอันนี้ค่ะถ้าคือสั่งก็ได้เลยค่ะ เขียนใบ อันนี้ใบลงทะเบียนก่อนแล้วก็
สั่งจองเอาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้อยู่หน้าไหนครับ
หน้า 62 ค่ะ
หน้า62
ไหน ปีไหนเนี่ย
62
พี่บีไปรบกวนเปิดให้หน่อยที
แล้วข้างบนมีอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
มีตาเดียวเนาะ
มานอนที่ป้อมปีอย่างเดียว
อ้าวไม่ได้เข้าเหรอไม่ได้ขึ้นเหรอ
สมุด
มาเที่ยวอยู่
ไม่เอี่ยมไม่ค่อยได้ใช้เลย
กลับไปนี้ไปเดินที่ป่า
อันนี้โอเค
นี่ก็ดูของพี่กี้เบล
มีแรดด้วย
พี่กี้เยอะ
ฮาราบาลา
ไปทุกที่แล้ว
นี่ไงเขาบอกถ้าลืมก็คือเอาอย่างนี้มาแล้วก็มา
ใช่เนี่ย
โอเค
ไหน
ผมตามไปมาแล้วนะเมื่อ62
คุณครับ
ข้างหน้าเขียนชื่อเปล่า
ปั๊ม
เขียนชื่อ
ถ้าไม่เขียนจะขโมย
เขียนชื่อเปล่า
เขียนสนธยาหวัง
เออไม่ได้เคยเขียนเลย
หวังเหรอ
สนธยาหวัง
แจ็คสันอ๋อมันเป็นแจ็คสัน
น้อง ชายเขา
เมื่อวานส่งรูปให้ดูที่เขาใส่ชุดกะเหรี่ยง
น้องชาย
เป็นญาติกัน
ญาติกัน
นี่ไง
เข้าห้องน้ำ
เป็ดเข้าห้องน้ำค่ะ ถ้าไม่มีก็เข้าไม่ได้นะคะ ข้างบนจะเป็นส้วมสามขาค่ะ คือใช้ถุงดำสวมเข้าไป
ยังดีกว่าเขาทาง
แต่ภูลังกาที่เราไปได้ปั๊ม
ตอนแรกใช้เป็นส้วมหลุม
ใช่ค่ะ
ทีนี้แบบว่ากลิ่นมันไม่ค่อยโซฟาเท่าไหร่ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ไงพี่ไม่ได้เอาเล่มไป
โอเคเราได้มาแล้ว
ฝากเล่มไปกับ
ฝากไอ้กาว
ใช่เออ
คุณครับ
ฝากเล่มไปกับพี่กาว
โอเค
ไปลงทะเบียน
อันนี้เจ้าหน้าที่อันนี้ของโอเคอ่ะอันนี้ของลูกทีมเซ็นข้อมูลของตัวเอง
ทุกคนเลยเหรอ
ทุกคนเลยใช่แค่ชื่อที่อยู่เฉยขึ้นก่อนถึงหลัง ไม่เสร็จก่อนเสร็จก่อนอะไรไปก่อนถึงหลัง โอเคพร้อมแล้วไปก้มลงนะแล้วก็ใส่โอเคก้มลงขึ้นได้เลยครับไปขึ้นก่อนนะโอเคพร้อมทีมเข้ามาเอาไว้
นั่งไม่ได้
อ๋อต้องยืน
นั่งไม่ได้มันจะนั่งแบบลำบากโอเค
เขาให้นั่งครับแต่ว่าให้เอากระเป๋าออกก่อน
อ๋อโอเค
ลงมา
ครับ
พอดีข้าวเหนียว
ครับโอ้นั่งหน้าได้ด้วย
ได้
อ๋อพี่บีนั่งหน้าไหมนั่งหน้าได้นะ
ไม่มีใครอยากนั่งหน้า
ขึ้นเลยจ้า
นี่ ได้ไหมเขาต้องปิดกระบะด้วยนะ
ครับ7 คนครับ
โอเคครับ
ใช่ของเรา
ใช่ใช่เอาฝากไม่อุ่นฝากมาด้วยใช่ไหมครับ
เมาทุกคนเมาบอกพี่เอาเรือกลับ แล้วก็สวนกับคนกำลังออก ไอ้ลำนี้กำลังเข้า ไม่ทุกคนเมาเรือ ไม่ได้ดื่มเลย กินแต่
แสดงว่าคลื่นเยอะใช่ไหมมันนะ ใช่ เลยเมาไง อาจจะสวนทาง อันไหน
พัดลม
ร้อน ขึ้นไปอาจจะร้อนแน่นอน เหม็นยา
วันลมแล้วกัน
นี่ไงไกลล่ะ
ใช่ เจ้าหน้าที่
สันนอกวัวอ๋อ นี่ไงแล้วก็ตรงนี้ถ่ายเสร็จแล้วก็กลับได้เลย
เราจะเดินไปจุดที่หนึ่งก่อน เพื่อพักแล้วก็เดินกลับมา ก็กลับ
<laughs> อันนี้คือประมาณกี่ชั่วโมงครับ
แล้วแต่
ก็ ประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมงอ๋อถึงมันบ่ายโมง
ไม่บ่ายโมงถึงนี่นะ
จุดพักที่หนึ่ง
จุดที่หนึ่งนะบ่ายโมง งานปราบเซียน นี่เลยตรงนี้
มาทีมงาน
ได้ขึ้นยาวก็นั่นแหละ เดินไม่ชันตั้งแต่แยกผาแตก
อ๋อแสดงว่าตรงนี้ชันหมดเลยครับ หรือว่า
มันจะยาว
จะยาว เรากินข้าวตรงจุดไหนฮะ
นั่นแหละ
แยกอ๋อผาแตก
ตรงไหนที่เดินแล้วท้อครับ
ทุกตรงเลย
ทุกตรง
คือตัวเนี้ยมันจะมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงไปเรื่อยๆมันจะไม่ยาว
แต่เนินหมาถอย
แต่ว่า ช่วงที่จะขึ้นมาถอยเนี่ย ตรงจุดพักที่3เนี่ย ตัวเนี้ยจะยาว ยาวจนถึง มาถอย
หมายความว่าชัน ชันยาว
ชันยาว
อ๋อนึกว่าเดินยาว
นี่เราปีนขึ้นบนผาเลยนะ
ใช่
อ๋อแต่
สันนอกวัว ไปครับ ไป แล้วตัวตามหลังเขาไปนะ เหนื่อยแล้วอ่ะกลับก่อนนะ
ทันนะ
หันหลังกลับยังทันใช่ไหม เป็นไงคุณทวุฒิ
ชิว
ชิวเหรอ ป่าจริงป่าเลย ป่าเลยอย่างเงี้ยป่าเลย
3แล้ว
พัก3อีก500 เมตร อ๋อไม่ใช่ สถานีต่อไปอีก500 เมตร เป็นไง เหนื่อยไหม เป็นไงบ้าง
น้อย
สองคน
อยากนอน
อยากนอน ไม่ไหวแล้ว
เก็บไว้ถ่าย
ร้อนมาก โหดูหาบเรา
เดินออก
ไหวหรือเปล่า สองหนุ่มเขาขึ้นมาก่อน อันนี้ขึ้นมานานหรือยังพี่ถึงมานานถึงนานหรือยัง
ถึง 10 กว่านาที
อ๋อเรื่อยๆเรื่อย
แสดงว่าไปติดอยู่
ไปพักยาว
กินข้าวข้างล่าง20 นาทีถึงชั่วโมง ตกลงจะพัก
ประมาณสัก11
ตามมานะ
ต้องรีบลง
ไปนะครับ
มันเลยขึ้นพ้นนี้ก็จะมีที่พักอีก
อ๋อโอเค
ไม่ถึงหมาอีกใช่ไหม
ไม่ถึงหมา
มีที่พักอีกข้างบนนี่
กางเต็นท์เลยได้ไหม
กลางตรงนี้ก็
เสือดำ
อยากถ่ายที่เขาดูตรงๆแต่เป็นหอ
ใช่ไหมเดี๋ยวขึ้นมายังขอขึ้นเนินหน่อย
คือซูเปอร์เฟส
ริเวอร์เฟส
คุณไม่มีอะไร
ชิวๆแค่นี้ชิว
ทั้งวันก็เหนื่อย
ๆแบบนี้ทั้งวันก็ไหว
แบบนี้ทั้งวันก็เหนื่อย
ถึงแล้ว โอ้ เขาบอกว่าเอาขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเอาไว้ตรงไหน Shopee ไหมแอปส้ม
ส้มใส่แน่นเลย
ได้ไหมอ่ะ
ซื้อต่อแล้วแหละ
นะต้องหมุนไหนเบลขอลองหน่อย
โอ้โห แรงได้ใช้อะไรนะเขาเรียกว่า ฝากชีวิตไว้ได้
ไหนฝั่งนี้เป็นไง แต่เขามีหลายหัวอยู่นะ ภาวนาให้ไม่มีลมแล้วกันคืนนี้ <laughs> ข้างล่างมีลมไหม มี นิดนึงหรือกระพือ โอเคได้อยู่เลย เพราะว่าพี่ ที่เป็นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเมื่อวานไม่มีลม แต่วันนี้ ไม่แน่ ไม่แน่ อยากให้ฝนตกยังเลย <laughs> นู่นนั่งนู่น <coughs> ทำไมมันดูเล็กจังเลยอ๋อเป็นสองผืนแล้ว
ผืนครับ กดค้าง
เรามาดูไอเทมกันบ้านนี้เขาเป็นยังไง
จริงมันมีหัวต่ออีกหลายอันนะ
กดแช่เลยพี่กดแช่ค้างไว้เลย แล้วก็ปล่อยได้เลย เขาก็ให้มา2 แกลลอนน่าจะพออยู่มั้ง
ต้มแล้วก็สำรองไว้กินพรุ่งนี้
ตอนลงเนาะ ของเบลก็หมดแล้วเหรอขวดเดียว กินขึ้นมากินแบบ2 ขวดใหญ่
หมดแล้วมัน
หมดไปขวดเดียว
ขวดเดียวเหรอ
ขวดตัวขวดเขาอยู่ในกระเป๋า
แต่เหลือขวดเดียวใช่ไหม
เหลือขวดเดียว
น่าจะมา ฉันรู้สึกเย็นนะเธอเอาเสื้อกันหนาวมาปะเนี่ย
เธอดังใหญ่แล้วนะ
ดังอะไรล่ะ
ดังใหญ่แล้วนะเธอดังใหญ่แล้วนะ
ดังภาษาอีสานจมูกใหญ่
เธอดังใหญ่แล้วนะ
พอแม่ฉันเปิดร้านดั้งเดิม ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านการใส่
ป่ะปากันป่ะ
ผ้าห่มก็มี
แต่ไม่มีอะไรกันหนาวนะที่เป็นแบบจริงจังนะ
มันก็ยังอุ่นได้อยู่
ยิ่งสูงยิ่งหอบ
เซ็ตแค่ตรงนี้ เซ็ตหลอกไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่ายจริง
นะ พี่กี้ ใครพูด
ยาวแล้ววันนี้ โอ้โนโนโน
พี่ไม่เคยฟังพี่เลย
ไม่แล้วพรุ่งนี้เช้าต้องไปนู้นเหรอนี่กำลัง
ใช่ สันนอกใหญ่ ดูดอกสิ จริงๆไม่ได้ต่างกันออกนี้เหมือนกัน
เสื้อสามัญ
ข้างหลังเลย สันนอกใหญ่
ไม่เออว่ะไม่ป้ายไม่ก็เห็น
ภาพปีกระจอก
กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ
แบ็คกราวเป็นสันนอกใหญ่
เชี่ยดาราใด กี่กล้องก็ไม่รู้
1 2 3
อุ้ยสวย
แสงอะสวย
ใช่แต่คนไม่เท่าไหร่หรอก
เร็วๆสิ
5 4 3
เร็วๆหน่อยเดี๋ยวแสง
แสงดีมากเลยตัว
ตอนนี้หนาวมาก ตอนนี้เวลากี่โมงอ่ะ
18
ตอนนี้ 18 18 เห็นหน้าพี่จองด้วย
จับเวลา เราจับเวลา แต่เราเดินมา ทุกคนสุ่มไฟมาที่เต็นท์
เย็นนะ
อันนี้คือภัตตาคาร
ภัตตาคาร ภัตตาคารคุณกี้
ผมอยากได้ไฟคุณกี้เนาะ สว่างมากเลย
อันนี้คือผู้หิวโหย แล้วอ๋อไอโรซ่าใช่ไหม เมื่อกี้เต็นท์บังไงเมื่อกี้ ลุกมากันหนาวเลยอะ
มีลิงก์ไหม
นี่เดี๋ยวเบลขอคอนแทคอันนั้นด้วยนะ
อ๋อลิงก์เดี๋ยวทุกอย่างให้
อุ้ย
เพราะเนี่ยจริงๆอ่ะต้องมีไฟแช็กแต่ ใครไม่รู้เอาออกไป ก็เลย
แล้วใครเอาออกไป
ไม่หมายถึง
นี่ผีเสื้อ
ตอนไปทริปที่แล้ว
ต้มผีเสื้อด้วย
บินลงหม้อปั๊บ
แดกให้หมดหิว
น่ากินมากเลยฮะน่ากินมากเลย
ของใครของเขาเหรอ
ใช่
จะเป็นครับใหญ่ เบลเลอร์ครับ
กลัวไม่อิ่ม
ไม่อิ่มอยู่แล้วดูทรงแล้ว ทำไมลมมันมาฝั่งนู้นเนาะเขานึกว่าลมมันจะมาฝั่งหน้าผาเนี่ย
มันเลียผา ขึ้นมาไม่ถึง
มันตีแล้วก็ปัดขึ้นข้างบนเหรอ อะไร ประผมเหรอ
ไม่เอาตั้งเหรอ
เต็นท์วันนี้ผ้าห่มกี่องศานะ
15
15 องศาคิดว่าอยู่หรือเปล่าวันนี้
ไม่ตอนเช้าเหลือ11องศา
ว้ายหนาวมาก ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ กี่ทุ่มนะ
ตอนนี้3 ทุ่ม
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มกี่องศาแล้วเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่17องศา
ตอนนี้อยู่ที่17องศาเซลเซียสก็ พรุ่งนี้ตื่นประมาณตี 5เดี๋ยวทาง เจ้าหน้าที่เขาจะพาขึ้นไปสันหนอกวัวใหญ่เพื่อไปดู พระอาทิตย์ขึ้นเอ้ยใช่ไหมใช่พระอาทิตย์ขึ้น ที่สันหนอกวัวใหญ่ตอนเมื่อตอนเย็นเราไปดูที่สันหนอกวัวเล็กมา ตี 5:30 อยู่ที่10องศาไม่แน่ใจว่าจะตื่นไหวหรือเปล่าถ้าตื่นไหวยังไงก็จะตื่นให้ไหวแล้วกัน แต่วันนี้ไปดูไหมอ่ะ ไปดูดาวไหมวันนี้
อยากออกไปดู
ไม่หนาว
หนาวก็นอน
เจอกันพรุ่งนี้ ดีครับ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา เห็นไหมอ่ะ ตี 5:23เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นประมาณ6:50กว่าเกือบ7 โมงเลย ก็เดี๋ยว เจ้าหน้าที่เขาจะพาเดินไปประมาณตี 5:30นะครับ แต่ตอนนี้หนาวมาก ตอนนี้น่าจะประมาณ18 องศา โอ้ถือว่าไม่เท่าไหร่นะ18 องศา แต่มันก็ แอบเย็นๆนิดนึง แต่เมื่อคืนไม่มีลมเลย ถือว่านอนสบาย แต่พื้นเอียงนิดนึง
ตอนนี้11หรือเปล่า
11 น่าจะ11หรือเปล่านะ ไป
ไปแล้วเหรอ
แล้วเขา
เผื่อจะไม่ขึ้นมานี่อีกแล้วต้องไปดู
เกิดไม่ขึ้นมาอีกแล้วเพราะไม่ไหวแล้ว
<laughs> จะไปที่อื่นต่อ
ไปที่อื่นต่อ ไม่ขึ้นมาอีกแล้วเหนื่อย โอ้ย ขึ้นทางเดิมไม่ขึ้นเบี่ยงซ้ายออกไปแล้วก็ขึ้นสุด
เห็นพระอาทิตย์ขึ้น ตรงนี้เห็นเลยชัด
ตัวนี้เห็นเลยใช่บอกอยู่ว่าเอ๊ะหนอกไปหนอกเล็กก็เจอนะ แต่ได้รูปไงได้คอนเทนต์ไงได้คอนเทนต์ไง
พอดีสวย
เออ แต่มันก็สวยนะ ได้คอนเทนต์ปวดขาก็เดินตอนเช้าร้อนมาก
ข้างบนลม
ไม่มีลมนะพี่
เหรอ
ตอนแปลกใจว่าข้างล่างอะหนาวขึ้นมาข้างบนอะไม่หนาวเท่าข้างล่าง
อ๋อวันนี้นั่งแบบชงกาแฟกินกันแบบโหดมาก
กี่โมงละ
มาสโลบาร์เปิดแล้วนะ
ไม่ได้ขึ้น
ไม่ได้เอาอะไรมาฝากเลยนอกจากความเหนื่อย
คนไม่ขึ้นเพียบเลย
ผมเลยถ่ายรูปพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้เลย
เจ้าหน้าที่เอากาแฟเปล่า
มีครับมี
พี่เอากาแฟไหมพี่
ตัวไหม
ชงให้ครับ
นี่มาของ GoPro ตรงนี้
อีกสักพักหนึ่งเตะแล้วนะ
บางเต็นท์อาจจะชุ่มหน่อย
ขอสู้วิธีการทำได้ไหมคะ
ได้ครับ กระสุนเปิด
เห็นหน้าด้วย
ซูมหน้าดิ
ซูมหน้า
ตีลองเอารูปถ่ายครึ่งตัวที่พี่ถ่ายให้ดูซิ
ลงไปแล้ว
ดูในถังขยะได้ถังขยะมันลบ30 วัน
ใส่ครึ่งตัว
ครึ่งตัวซ้ายครึ่งตัวขวา
ครึ่งล่างด้วยครึ่งล่างครึ่งบน
ใช่
แถมครึ่งล่าง
เผื่อลูกค้าไม่พอใจ
เอาทุกมุมนะ
สวยๆนี่ไหนนะมาบอกให้เป็นอเมริกาโน่ร้อน
ไม่พี่เอาอะไร อเมริกาโน่เอาเป็นอเมริกาโน่เป็น
พี่เอากาแฟไหมครับ
กระช็อตเลยก็ได้ครับ
ได้นี่เอากาแฟครับ
เฮ้ยมันตัวนี้ช็อกนะ
ตกใจนะ
นี่ทำไมกบเหลือง ลำตัวยาว
ลักษณะแปลก
ลำตัวคล้ายงู
แต่ถ้ากินนมเข้าไปมาเหลว ไม่กล้ากินนมเลย
พามาออกเดินทางกลับ อยากถ่ายรูปข้างบนหน่อยอ่ะ ตอนที่แบกเป้อ่ะ ไม่รู้มันไม่มีฉากถ่ายแล้วอ่ะ ถึงแล้ว ผู้รอดชีวิตเนี่ยสองหนุ่มก่อนคนแรกเลย ชิวๆว่าความวันนี้ก็คว้ารางวัลเหมือนกัน
เมื่อวานคว้ารางวัล อันดับ2อันดับ3รุ่นระดับ
เว้ยวันนี้ล่ะ
โอ้วันนี้ไม่ทัน
วันนี้ไม่ทัน
รถออกไปก่อน
จะพักอีกเมื่อกี้เนี่ย บอกว่าถึงแล้ว ถึงแล้วยังจะพักอยู่เลย
มาตีมาแล้วป่ะ
เอาแล้วถึงจริงเลยครับ
นี่ไอ้คุณซื้อน้ำก่อน
มา
โอ้ยตีนี้แบบ
สุดยอด
ปีนี้จะเหมา
พี่จ่ายตังค์ด้วยนะ
ไปให้หน่อยดิ
<laughs> เท่าไหร่หกเท่าไหร่ครับ
20 บาท
ตัวเอากระเป๋าตังค์ข้างหลังเขาไปจ่ายให้ตีก่อนเพราะไปตีติดค้างเงินเขาอยู่แต่เขาคิดรวบยอด
ช่วยให้หน่อย
นี่
นี่
สุดๆต้องป๊อกไหมป๊อกนี่ป๊อกแบบป๊อกแบบ
เปรี้ยว
ผมเปรี้ยว
<laughs>
เท่าไหร่ เหลืออีก2คนเท่านั้น
นิดเดียวนิดเดียว
โค้กสไปซ์น้ำส้มแตงโมเย็นๆเลยจ้า
แตงโมแตงโมคือที่หนึ่ง
แตงโมหวานเจี๊ยบเลย
ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้โค้กซีโร่โค้กธรรมดาสปอนเซอร์ก็มีครับมาเดี๋ยวรับหิ้วให้ขวด30
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องหิ้ว
เหนื่อยละเต็มที่
กันไหนด้วย
คันขาวใช่ไหมครับ
คันนู้นด้วยคันหลังคาด้วย แบ่งกันไป
เดี๋ยวขอคันหลังคานะ <laughs> มันแดด มันแดดเหลือเกิน มีนั่งหน้าด้วยนะ โอ้ย